สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะพบกับเราช่องพังพี่ดาวเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ดาวก็ถึงที่หมายแล้วนะคะแม่แม่ ถึงแล้วนะคะ มีลงรถได้นะคะแม่แม่เป็นเชือกแรกเลยนะคะ โอ้ลงรถได้ก็มีของกินเลยนะคะนี่มีกล้วยนะคะ มีกล้วย มีกล้วยมาให้ทานนะคะนี่พี่ดาวถึงเชือกแรกเลยนะคะ มาถึงเชือกแรกนะคะแม่แม่ จากที่เพื่อนๆประมาณสามสิบเอ็ดเชือกนะคะสามสิบเอ็ดเชือกนะคะอันนี้เชือกแรกเลยนะคะ โอ้ยดูเด็กๆนะคะ ไปเอากล้วยมาป้อนเลยนะคะนี่มาถึงก็ได้กินอาหารหวานๆเลยนะคะ ได้อาบน้ำนะคะ อาบน้ำ เย็นๆสดชื่นนะคะ นี่ โอ้มีข้าวหลามข้าวหลามของแม่วันนะคะ ซื้อมานะคะ ข้าวหลาม นู่นดูพี่ดาวนะคะ มาถึงก็เล่นน้ำเลยนะคะแม่แม่ มาแล้วลูกสาวมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวขออย่าหวังเงิน
<laughs> นี่ ดูแม่ชีจะเอาข้าวหลามให้ทานนะคะแม่แม่
มามา มาวันมามันมาเห็น อย่าพูดอย่าพูดยาย
ดู เรียกเรียกพี่ดาวนะคะ ขอบคุณค่าก่อนโอ้ยดูค่ะแม่แม่ไหว้สวยนะคะดูค่ะโอ้ยได้กินข้าวหลามกินข้าวหลามนะคะ ดูค่ะความรักความศรัทธานะคะของช้างนะคะแม่แม่
เอาเข้าไปเข้าไป
วันนี้มาเป็นนางแบบนะคะแม่แม่มาถึงเชือกแรกนะคะได้เป็นนางแบบเลยนะคะ นี่มีรางวัลพอพอพอ มีรางวัลนะคะมีรางวัลให้ด้วยโอ้ยมาถึงได้เก็บทิปเลยโอ้ยมีรางวัลนะคะแม่แม่ มีรางวัลให้ด้วยนะคะก็ขอให้โชคโชคมันมันนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงอ้าวพี่ดาวจะมาถูตัวโชว์ยังไง ดูคุณนายนะคะแม่แม่ อาบน้ำเสร็จยังจะมาถูตัวโชว์นะคะโอ้นี่มีขออีกนะคะมีขอ มีขอ นี่อ่ามีรางวัลให้อีกนะคะแม่แม่โอ้ยลงรถมีทั้งของกินนะคะมีทั้งรางวัลนะคะโอ้เป็นนางแบบด้วยนะคะโอ้ย โอ้ดูค่ะแม่แม่ ดูนะคะดีใจมากๆเลยนะคะได้จับพี่ดาวนะคะ เป็นนางแบบนะคะ
ขอถ่ายก็ได้ ขอถ่ายก็ไม่กล้าจับช่างเอาไปขยันวะ
เอาหนึ่งสองเอา
ดูดูลูกสาวแม่แม่โอ้ยทั้งเป็นนางแบบทั้งถูนะคะเอาพี่ดาวจะมาถูโชว์ไม่ได้นะพี่ดาว มาถูตัวโชว์นะคะ นี่ดูค่ะได้ได้รางวัลนะคะนี่ทั้งเก็บรางวัลทั้งถูนะคะโอ้ พี่ดาวบอกแม่แม่หนูคันนะคะหนูคันนะคะโอ้ยดูถูนะคะถูถูถู
มันสะท้อนอ่ะเอาแค่นี้เอาแค่นี้
มาถึงก็ได้กินนะคะแม่แม่ได้รางวัลด้วยนะคะโอ้ยรางวัลรัวๆเลยนะคะก็สาธุนะคะสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ นี่ดูดูลูกสาวแม่แม่ถูไปด้วยนะน่ะถูไปด้วยรับรางวัลไปด้วยนะคะดูทำ ดูทำค่ะ ถูไปด้วยรับรางวัลไปด้วยนะคะ
โอเคอยู่นะ
ดูคันคันอยู่ก็ไม่ มายกขานะคะคันคันนะคะ โอ้ยพี่ดาวมาถูตัวโชว์ยังไง รักนวลสงวนตัวหน่อยคุณนายเอ้ยมาถูตัวโชว์นะคะ อันนั้นก็ห่วงคันนะคะแม่แม่หน้าที่ก็ต้องทำนะคะนี่คันหนูก็คันนะคะ หน้าที่หนูก็ต้องทำอ้าวแม่มาเป็นช่างภาพให้แล้วนะคะ ดูดูดูนะคะแม่แม่คันก็คันนะคะ เอ้ยขอบคุณค่ะ ไม่ขอบคุณค่ะนะคะ ดูดูทำดูทำ อ่าเก็บรางวัลก่อนนี่โอ้ย อยู่ถูถูถูนะคะแม่แม่มาถึงได้อาบน้ำได้ถูต้นไม้เลยนะคะ โอ้ยมาถูตัวโชว์นะคะแม่แม่ เงินเหรียญก็ เก็บได้นะคะ นี่
น้ำมนต์น้ำมนต์ ขี้มูกวันนี้แม่บอกแล้วเสียหายหมด
ดูลูกสาวแม่แม่โอ้ยพี่ดาวเอ้ย มาถูตัวโชว์นะคะมาถูตัวโชว์นะคะนี่ มาโชว์ลีลานะคะแม่แม่มาถูตัวโชว์เลยนะคะ นี่ แม่หวานก็ แนะนำตัวให้ลูกสาวนะคะนี่ แม่วันนะคะแนะนำตัวให้ลูกสาวด้วยนะคะ โอ้ยหนุ่มมีกล้วยมาให้ด้วยนะคะมีกล้วยมีกล้วยนะคะมีกล้วย มีกล้วยมีกล้วยนะคะ โอ้ยมีรางวัลด้วยนี่โอ้ยมาถึงได้เก็บรางวัลรัวๆเลยนะคะแม่แม่ ขอบคุณนะคะ <laughs> เอามาให้เลยจ้าเอามาให้เลยย่างอ้อมมาเลยแม่ <laughs> อ้อมไปทางคุณก็ได้จ้า <laughs> ถูกใจนะคะแม่แม่พี่ดาวมาโชว์ลีลาให้นะคะนู่นได้กินกล้วยเป็นหวีเลยเฮ้ยนี่
จะเบิ้ง เขากินไปพระท่านได้เห็นทั้ง
<laughs>
กินแล้ว
ดูนะคะแม่แม่
กินแล้วเบิดแล้ว แล้วเบิดแล้วเดี๋ยวเบิ้งทัน
มาถึงเชือกแรกนี้มาโชว์ลีลานะคะ
โอ้เรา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 ก็กินอย่าง
<laughs> นี่ดูท่านผู้ชมนะคะมายืนดูมายืนดูพี่ดาวนะคะแม่แม่ยายๆนะคะมายืนดูพี่ดาวนะคะแม่แม่ถูตัวนะคะอันนี้ก็มาโชว์ลีลาอีกนะคะแม่แม่โอ้ย คักแห้งนะคะ พี่ดาวบอกลงรถนะคะแม่แม่อาบน้ำเย็นๆนี่ขอขัดตัวหน่อยนะคะ ดูนะคะแม่แม่ ดู โอ้ย นี่ค่ะชาวบ้านเขาก็มายืนมุงดูนะคะพี่ดาวนะคะมาถูตัวนะมาถูตัวโชว์นะคะ โอ้ยมาโชว์ลีลาอีกแม่แม่มาโชว์ลีลาถูตัวให้เขาดูอีกนะคะ พี่ดาวไม่อายบ้างหรอมาจากสุรินทร์นี่มาโชว์ลีลาการถูตัวนะคะแม่แม่ ดูค่ะ ปล่อยให้ถูเลยนะคะ <laughs> ดูยกขายกแข้งนะคะนูนส่วนแม่หวันก็แนะนำตัวลูกสาวนะคะ ให้กับคุณแม่นะคะ ดู โอ้ยดูตูดตูดตูดพี่ดาวเอ้ยต้นไม้เขาสะเทือนหมดอู้ดูดูยกขาสูงอีกพี่ดาวเป็นผู้หญิงนะนี่แม่ก็ถูกใจนะคะ <laughs> เห็นพี่ดาวถูนะถูกใจเลยนะคะ <laughs> ถูตัวนะคะถูกใจนะคะแม่แม่เห็นช้างนะคะ ชาวบ้านก็ดีใจนะคะแม่แม่มีความสุขมีรอยยิ้มนะคะลูกๆก็ดีใจนะคะที่พี่ดาวได้มามอบความสุขนะคะแม่แม่มามอบรอยยิ้มนะคะ นี่ก็คันคันใหญ่เลยนะคะแม่แม่ ดู กำลังมันน่ะแม่แม่หนูขึ้นรถมาประมาณห้าถึงหกชั่วโมงอ่ะโอ้โห มันเลยนะคะนี่ ห้าถึงหกชั่วโมงนี้มันเลยนะคะแม่แม่โอ้ยดูยกขาอีก พี่ดาวเอ้ย <laughs> อายบ้างนะคุณนาย นี่ดูมันสุดๆนะคะแม่แม่ดูแบบ เขาก็หัวเราะถูกใจนะคะแม่แม่มีเสียงหัวเราะได้ยินเสียงหัวเราะลูกๆก็มีความสุขนะคะเหมือนกับได้มามอบความสุขนะคะมามอบรอยยิ้มมามอบเสียงหัวเราะนะคะแม่แม่ นี่ นี่พี่ดาวก็จะไปเข้าหลักแล้วนะคะแม่แม่เพราะว่ามาถึงเชือกแรกนะคะก็เลือกหลักได้นะคะ นี่พี่ดาวก็จะไปเข้าหลักแล้ว อุ้ยมืออือโชว์อีก <laughs> ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะน้องน้ำก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ